You can't sit with us, I hate you. 너만 생각하면 I'm feeling free. You can't sit with us, I hate you.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการทำ reaction ของช่องเรากันนะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมา react นะคะ เพลงใหม่ของ SUNMI เนาะก็ปล่อยออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าจะเป็นมินิอัลบั้มชุดที่สามนะคะของ SUNMI นะ ในชื่อเพลงไตเติ้ลที่ว่า You Can't Sit With Us เนาะก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นเพลงแนวไหนนะ โอเค งั้นเรามา reaction กันเลยดีกว่าเนาะ เริ่ม ว้าว แซ่บมาก วิดนตรีมีความแบบ ยุคแปดศูนย์อะ
왜 나만 이래 매일 밤 혼자 꼭 반쯤 맞춘 애처럼 말야
โห
달이 떠오를 때쯤 I'm feeling
มีความพิงนะ
너 하나 때문에 out of my mind.
โอ้ แซ่บมาก
어디쯤이야 on my way. 난 미워할 생각은 없어 you. You can't sit with us, I, I hate you. 너만 생각하면 I'm feeling free.
อุ้ยเพลงแบบโอเคเลยอะ I hate you ก็คือ <laughs> ขับไล่ผู้ชายอีกแล้วนะ อุ้ยข้างหลังมีความแบบโปสเตอร์ อ้าว โหดแท้ ว้าว อุ้ย SUNMI แรป
You got a point. Tell 'em you found the only one who blew you up.
แซ่บมากแซ่บมาก อุ๊ย ชอบเอียมาก สวยอะ ร้านเช่าดีวีดีนะ <laughs> คืออะไร อุ้ย มีความซอมบี้ด้วยนะ <laughs> คล้ายๆกับเรื่องหนึ่งเลยอะหนังอะหนังแบบหนังซอมบี้อะยุคเก่าอะ Dawn of the Dead ปะเออคล้ายๆ Dawn of the Dead เลยนะ แล้วก็เห็นเมื่อกี้เห็นเหมือนเห็นโปสเตอร์หนัง ข้างบนอะ เป็นแบบหนังเก่าๆทั้งนั้นเลย โว้ <laughs> อลิสปะเนี่ย <laughs>
Think you are? You can't sit with us.
อืม สู้กับซอมบี้จ้ะ สวยอยู่นะ <laughs> ขนาดสู้กับซอมบี้ยังแซ่บขนาดเนี้ย ว้ามีฉากบูนะจ๊ะ โอ้ <laughs> เอาสิจ๊ะเอาสิ เหมือนอลิสจริงๆนะ โอ้โห คาเรียบ
왜 우린 늘 끝을 보는 건지 다신 안 볼 사람처럼
ป๊าด
And every time I see you I hate you.
ซอมบี้ขอแต่งงาน
없인 안 될 것 같아. You can't sit with us, I hate you.
คอสตูมเขาเป็นแบบแนวย้อนยุคเหมือนกันนะยุคแปดศูนย์อะไรเงี้ย ยีนอะไรเงี้ย ยีนเอวสูงอะ สวยอะ <laughs> โอ้ You can sit with us ยังไม่จบอ่ะ <laughs> คืออะไร ตำรวจล้อมทำไมอ่ะ อ้าวจบแล้ว โอเคค่ะ เราก็ได้ React นะคะ เพลงใหม่ของ SUNMI จบกันไปเรียบร้อยแล้วเนาะ You Can Sit With Us นะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นเพลงที่มีแบบกลิ่นอายเนาะของความแบบย้อนยุคนะคะ ยุค แปดสิบ อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีดนตรีแนวแบบ เล็กโทรหน่อยเนาะ แบบว่าอิเล็กทรอนิกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ยุคเก่าๆนะ <laughs> ก็ costume เขาก็เหมือนกันนะคะ เป็นแนวย้อนยุคหมดเลยนะ มีความแบบว่าซอมบี้ด้วยเนาะ คล้ายๆกับฉากในหนังเรื่องหนึ่งเลยนะ Dawn of the Dead นะ แล้วก็รู้สึกว่าโปสเตอร์ด้านหลังตอนที่เต้นอยู่ในร้าน ร้านเช่า ดี วี ดี นะ ก็จะเป็นแบบโปสเตอร์หนังยุคเก่าทั้งนั้นเลยนะคะ มีความคลาสสิกมากเลยอะจริงๆ ฉากแบบว่าที่เต้นเนาะ มีความคลาสสิกมาก แล้วก็ SUNMI สวยมาก แล้วก็แซ่บมากนะคะ แซ่บเหมือนเดิมเลยนะ ชุด costume ดีหมดเลยนะ ท่าตรงท่าเต้นเพลงก็ดีมากจริง โอเค ก็คือเขาไม่ทำให้เราผิดหวังจริงนะ SUNMI เนี่ย เขามาแนวแบบว่าแตกต่างได้เนาะ ชอบชอบชอบ แล้วมีการแบบว่าฆ่าซอมบงซอมบี้ด้วยนะ <laughs> คิดว่าอลิสในเรื่องผีชีวะ <laughs> โอเค แล้วก็ได้ react กันจบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ในคลิปหน้าเนาะ เราจะกลับมากับการทำ reaction เพลงอะไรวงไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ในครั้งนี้เราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย